อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ เจี๊ยบอ้อมค่ะ
ทุกวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกรานะคะ แน่นอนค่ะจะต้องเป็นวันเด็ก
เป็นวันที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ครอบครัวเนี่ยนะคะ จะพาเด็กออกไปเที่ยวนะแล้ววันนี้นะคะ
ใช่
JEAB-AOM จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่จังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้นะคะโอ้
จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะคะ ถือว่ามีที่เที่ยวที่ happening
Happening แล้ววันนี้เนี่ยนะเรามีของคู่ใจ
สองอันนะคะนั่นคือกล้องและสมุดบันทึกนั่นเองไปบันทึกเรื่องราวต่างๆกันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ไปกันเราเลยค่ะ
บางปูสมุทรปราการ อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ที่ห่างจากกรุงเทพเพียง 36 กิโลเมตร การเดินทางมาบางปูสมุทรปราการก็สะดวกสบาย โดยใช้เส้นทางถนนสุขุมวิทสายเก่า ตลอดทั้งมีสถานที่ท่องเที่ยวและร้านอาหารริมทะเลอ่าวไทย ให้คุณผู้ชมได้แวะเวียนและพาหัวใจมาพักผ่อนกัน ในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
เที่ยวกับ JEAB-AOM ทั้งทีเดี๋ยวต้องพาไปกินอาหารอร่อยอร่อย
หิวค่ะหิว
หิวแล้วก็อาหารทะเลที่นี่เขาสดไม่แพ้ใครแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะพาไปเดินเล่นกันก่อน
เออไป
ไปเลยค่ะ เราสองคนไปเดินเล่นชมนกชมไม้ชมเมืองโบราณกันมาเรียบร้อยแล้วท้องก็เรียกร้องให้มากินอาหารอร่อยอร่อยนะ
ค่ะ แน่นอนค่ะ
เราอยู่กันที่ร้านระเบียงทะเลค่ะ
และอาหารที่นี่เนี่ยนะคะ ก็จริงๆต้องบอกว่าอาหารทะเลทุกอย่างเนี่ยคือสดปุ๊บเนี่ยแปลว่าอร่อยแน่นอน
เพราะฉะนั้นเรากิน
กินค่ะ
เย้ วันนี้เรา
สนับสนุนโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย